นี่เป็น เขาพรหมโยนี เป็นสถานที่ แสดงอาทิตตปริยายสูตรก็มีบันไดขึ้น สูงพอสมควรนะประมาณ100 200ประมาณนะครับขึ้นไปก็เหนื่อยพอสมควรนะครับที่ จะขึ้นเขาพรหมโยนี แล้วก็ เป็นสถานที่สำคัญที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มาแสดงธรรม เรียกว่าธรรมที่ อาทิตตปริยายสูตรครับได้มีชฎิลสามพี่น้องกับบริวาร 1,000 ได้มาฟังธรรม มี เมื่อองค์ได้แสดงธรรมก็ทำให้ ชฎิลสามพี่น้องนั้นได้ขอบวชแล้วก็ได้สำเร็จอรหันต์นะครับนี่คือเป็น ส่วนสำคัญที่ มีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์แล้วก็ยังมีพระสาวกเพิ่มขึ้น อีกนะครับ ก็คือที่พาราณสีนั้น60นะครับแล้วก็ที่ เดินทางมาที่ ระหว่างทางก็ที่ป่าฝ้ายครับก็ได้มาอีก30แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับก็ได้มาอีก 1,003 รูปนะครับ คือ แสดงอาทิตตปริยายสูตรก็พูดถึงเรื่องของที่เรียกว่าของร้อนนะครับ มีราคะคินาโทสะคินาโมหคินา ไฟที่ควรที่จะดับ ถ้าเราดับไฟสามกองนี้ได้ก็จะ เป็นผู้ที่ เรียกว่าไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดหรือว่าเป็นผู้ที่สำเร็จ เป็นพระอรหันต์นั่นเองครับนั่นก็เป็น ธรรมะที่ให้เราได้เข้าใจเป็นธรรมะที่ละเอียดอ่อนนะครับที่ ถ้าใครไม่ได้ปฏิบัติหรือว่าไม่ได้ ทำอย่างจริงใจหรือว่าไม่ได้เข้าถึงธรรมะที่ ลึกซึ้งมันก็ เป็นเรื่องยากเพราะว่า ราคะโทสะโมหะนี่ก็เป็นของอยู่ในโลกใบนี้แต่ว่าถ้าเราละได้ดับไฟ สามกองนี้ได้มันก็จะทำให้เรานั้น เป็นผู้ที่ เรียกว่าหมดกิเลสครับไม่มีไฟแห่งราคะไม่มีไฟแห่งโทสะไม่มีไฟแห่งโมหะ ธรรมนี้ก็ถือว่าเป็นถ้าเรามาใช้ในยุคปัจจุบันหรือว่าใน ยุคต่อๆไปก็เป็นธรรมะที่ละเอียดอ่อนนะครับเป็นธรรมะที่ สามารถที่จะอยู่ได้ใน โลกใบนี้สามารถที่จะมีประชากรที่ ไม่ต้องไปเบียดเบียนซึ่งกันและกัน หรือว่าเป็นผู้ที่อยู่กันอย่าง มีความสุขมีศีล มีความตั้งมั่นที่แท้จริงก็จะทำให้ โลกใบนี้ก็ มีแต่ความสุขเพราะว่าไม่ ราคะไม่มาก หรือว่ามีราคะตามสภาพ หรือว่าตาม สิ่งที่มันไม่ได้ที่จะรุนแรง หรือว่าโทสะ หรือว่าโมหะที่มันจะสามารถที่จะทำร้ายซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็น เรียกว่าธรรมะที่มีความ ละเอียดแล้วก็มีความสำคัญ ถ้าเรานำมาปฏิบัติดับไฟสามกองนี้ได้ เราก็มีความสุข อยู่ในโลกใบนี้ก็มีความสุข ชุมชนก็มีความสุข ประเทศก็มีความสุข โลกใบนี้ก็มีความสุข ดังนั้นไฟสามกองนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ให้เราได้มา เข้าใจแล้วก็ได้มาปฏิบัติให้รู้แจ้งเห็นจริง ใน ธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสไว้ในสถานที่ตรงนี้ที่เขาพรหมโยนี ซึ่งห่างจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็ประมาณ 6 กิโลประมาณนะครับ ก็ขึ้นเขาไปนิดหนึ่ง เป็น สถานที่ที่สำคัญที่เราควรที่จะ เดินทางไป บูชาสักการะสถานที่ ที่ สำคัญ ที่เราได้ศึกษาค้นคว้า ยิ่งเราได้นำธรรมะไปปฏิบัติ ก็ยิ่งจะมีความ เจริญมีความสุข ให้เกิดขึ้นแก่ตัวเราเองชุมชนเราประเทศของเราแล้วก็โลกใบนี้ก็มีความสุขได้